ช่วง Dream for Speed by สิงห์สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น โครงการสิงห์คาร์ทคัพโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่นนอกจากจะให้สิทธิ์นักขับที่ผ่านการคัดเลือก ได้เข้าแข่งขันรายการ Rok Cup Thailand แล้ว ยังมีอีกหนึ่งรายการระดับชาติ ที่จะเป็นเวทีให้น้องๆ ได้สั่งสมประสบการณ์ นั่นก็คือการแข่งขัน Kart Championship of Thailand หรือการแข่งขันรถคาร์ทชิงแชมป์ประเทศไทย โดย Kart Championship of Thailand ดำเนินการแข่งขันโดยชมรมกีฬารถคาร์ทประเทศไทย และอยู่ภายใต้การรับรองจากราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์หรือรยสท ซึ่งผู้ที่ชนะในแต่ละรุ่นจะได้ชื่อว่าเป็นแชมป์ประเทศไทย ซึ่งในการแข่งขันเมื่อปี 2021 ที่ผ่านมา น้องเจมส์ นันทวุฒิพิรมภักดี นักขับวัย 16 ปี จากสิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีมไทยแลนด์ ซึ่งเป็นหนึ่งในผลผลิตจากโครงการสิงห์คาร์ทคัพคว้าแชมป์รุ่น Senior Open ไปครอง หลังคว้าชัยได้ใน 2 race สุดท้ายของฤดูกาลที่สนามพีระคาร์ทเซอร์กิตพัทยา โดยปีนี้น้องๆที่ผ่านการคัดเลือกสิงห์คาร์ทคัพจะได้รับสิทธิ์เข้าร่วมแข่งขัน Kart Championship of Thailand 2023 ในปีหน้าอย่างน้อย 4 สนามโดยอัตโนมัติ และได้รับสิทธิพิเศษฟรีค่าธรรมเนียมการสมัครอีกด้วย ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.singkartcup.com และ Facebook สิงห์คาร์ทคัพ Academy